สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ในส่วนของ กระทรวงการคลังนะครับ ซึ่งก็จะมีมาตรการทั้งในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนนะครับ ในช่วงโควิดรอบระลอกใหม่นะครับ ทั้งอีกทั้งในเรื่องของมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศนะครับ รวมทั้งในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการและ ประชาชนนะครับ แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ก็มีทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกัน ขออนุญาตเรื่องที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังนั้น เสนอเปิดลงทะเบียนใหม่ ประมาณหนึ่งล้านสิทธิ์นะครับ ปลายเดือนมกราคม ซึ่งเรื่องนี้นั้นทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการเตรียมการมาโดยตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าต้องรอดูตัวเลขที่ชัดเจน ซึ่งบัดนี้ก็ตัวเลขที่ชัดเจนนั้นก็ในส่วนของ คงคนละครึ่งในระยะที่หนึ่งหรือเฟสที่หนึ่งนั้น ก็จะมีสิทธิ์ที่คงเหลืออยู่ประมาณ ห้าแสน สิทธิ์นะครับ ส่วนระยะที่สองซึ่งเริ่ม ใช้มาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ก็ อยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าจะมีสิทธิ์คงเหลือเท่าไหร่ ซึ่งสิทธิ์คงเหลือตรงนี้ก็มีสองประเด็นด้วยกัน ก็คือเรื่องของ คุณสมบัติของผู้ประชาชนที่สมัครเข้ามาแล้วไม่ผ่านในเรื่องของคุณสมบัติ ประการที่สองก็คือเมื่อได้สิทธิ์ไปแล้วนะครับภายใน สิบสี่ วันนั้นยังไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการใช้จ่าย อันนี้ก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปนะครับ ซึ่งก็พอทราบแล้วว่าในระยะที่สองนั้นสิทธิ์คงเหลือนั้นจะอยู่ประมาณ ห้าแสน เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นรวมสองสิทธิ์นั้นก็ประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสิทธิ์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเสนอผ่าน เข้าครม.เข้าคณะรัฐมนตรีนะครับ ภายในสัปดาห์หน้านะครับ ภายในสัปดาห์วันที่วันอังคารที่ สิบเก้า นะครับ ซึ่งอันนี้จะต้องไปผ่านขั้นตอนในเรื่องของการใช้เงินกู้ เนื่องจากโครงการในระยะที่หนึ่งนั้นได้หมด หมด กำหนดไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอว่ามีเงินคงเหลือตรงนี้ก็ขอนำมาใช้ในระยะที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนั้น ก็จะเสนอคณะรัฐมนตรีภายในวันอังคารหน้านะครับ ส่วนในเรื่องของการลงทะเบียนนั้น ก็ได้ กำหนดการไว้คร่าวๆนะครับว่า เมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในวันที่ สิบเก้า แล้วเนี่ยวันที่ ยี่สิบ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการใช้นั้นก็ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า มกราคม ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็ผ่านเกณฑ์ต่างๆ ก็จะสามารถใช้โครงการคนละครึ่งได้ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการที่หนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนั้นก็เป็นเรื่องของมาตรการในเรื่องของบรรเทาความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับหรือที่เรามักจะเรียกว่าเป็นมาตรการเยียวยานะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีจากการหารือ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นก็ได้ข้อสรุปแล้วก็ท่านนายกก็ได้หารือในครม.ด้วยนะครับว่าได้กำหนดไว้ พิจารณาวงเงินที่เหมาะสมนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็ จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการที่จะพี่น้องประชาชนที่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของ การใช้สิทธิ์เยียวยาหรือบรรเทาความเดือดร้อนนั้นก็จะสามารถที่จะ ใช้ เงินได้ภายใน เดือนภายในสิ้นเดือนมกราคมเป็นอย่างเร็วนะครับหรือต้นเดือนกุมภาเป็นอย่างช้านะครับต้นเดือนนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตว่าเรื่องกำหนดวันที่ชัดเจนนั้นก็จะ รายงานทางท่านสื่อมวลชนเป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งในเรื่องของความครอบคลุมของมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนนั้นก็จะครอบคลุม ทุกกลุ่มนะครับทุกกลุ่มนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องลงทะเบียน ผ่านโครงการซึ่งเราเรียกว่าโครงการเราชนะนะครับเราชนะนะครับอันนี้ได้เตรียมการไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตว่า รออีกสักนิดหนึ่งวันอังคารหน้านะครับก็เราก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับ ส่วนประเด็นในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องนะครับหรือการพักชำระหนี้มาตรการทางด้านการเงินของสถาบันการเงินเฉพาะกิจซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดแห่งด้วยกันเจ็ดสถาบันที่อยู่ภายในกำกับของกระทรวงการคลังนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่าในวันนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้รับ ขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะครับขยายเวลาของโครงการ สามโครงการด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็เป็นโครงการในเรื่องของ การขยายเวลาโครงการสินเชื่อพลังเสริมพลังฐานรากนะครับซึ่งมีวงเงินคงเหลืออยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับอันนี้ของธนาคารออมสินนะครับซึ่งก็เป็นการสนับสนุนสินเชื่อให้กับประชาชนผู้มีรายได้ประจำผู้ประกอบอาชีพอิสระผู้ประกอบการรายย่อยรวมถึงบุคคลในครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดจากโควิด สิบเก้า หรือได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ หรือภัยทางเศรษฐกิจนะครับ เราก็จะมีวงเงินให้ ห้าหมื่น ห้าหมื่น บาทต่อรายนะครับ อัตราดอกเบี้ยก็ไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนระยะเวลาการกู้ไม่เกินสามปี ซึ่งแต่เดิมนั้นเนี่ย หมดระยะเวลารับคำขอกู้ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งวันนี้ก็คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติให้ขยายเวลาออกไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วน โครงการที่สองก็คือเรื่องของการขยายเวลา ดำเนินโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจาก โควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเรามีวงเงินเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็เป็นวงเงินของธนาคารออมสินและธนาคารธกสนะครับ อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนสินเชื่อให้แก่ประชาชนที่มีอาชีพอิสระที่ไม่มีรายได้ประจำหรือเกษตรกรรายย่อยนะครับ คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือนนะครับ ระยะเวลากู้ไม่เกิน สอง ปี หก เดือนนะครับ ปลอดชำระหนี้ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา หก เดือนนะครับ โดยรับขอรับคำขอสินเชื่อถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงนี้ครม.ก็ได้อนุญาตให้อนุญาตให้อนุมัติให้ขยายเวลาไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนโครงการที่สามก็คือเรื่องของการขยายเวลามาตรการสินเชื่อเพื่อการลงทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับ อันนี้เป็นวงเงินคงเหลืออยู่ประมาณ สองพัน ล้านบาทนะครับ โดยธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย หรือทสนนั้นก็จะสนับสนุนสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการส่งออกและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับ รวมถึงผู้นำเข้าเครื่องจักรและอุปกรณ์เพื่อ พัฒนาในธุรกิจของตัวเองนะครับ อันนี้ก็อัตราดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปีในปีที่หนึ่งและสองนะครับ อัตรา prime rate ลบร้อยละสองนะครับต่อปีในปีที่สามถึงห้า และคิดอัตรา prime rate ต่อปีในปีที่หกถึงเจ็ด นะครับ อยู่ที่ร้อยละ ร้อยละหกนะครับ โดยสิ้นสุดการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อไม่เกินวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้ก็คณะรัฐมนตรีก็ขยายเวลาให้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสามโครงการก็ได้รับการขยายเวลา รับคำขอสินเชื่อ ซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับ ประชาชนรายย่อยนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการที่ลงทุนในเครื่องจักรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ในสำหรับในเรื่องของมาตรมาตรการในที่ได้รับอนุมัติในวันนี้ อย่างไรก็ตามนะครับมาตรการในเรื่องของทางด้านการเงินของสถาบันการเงินเฉพาะกิจภายในกำกับของกระทรวงการคลัง ซึ่งเมื่อเดือนตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น มาตรการในเรื่องของการพักชำระหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้หมด หมดหมดระยะเวลาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในส่วนของกระทรวงการคลังนั้นก็ได้ขยายเวลา ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในทันทีนะครับ ทันทีที่หมดกำหนดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาของซอฟท์โลนของ ธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังก็ได้ขยายเวลาให้ในทันทีนะครับ ในสองเรื่องครับในเรื่องเรื่องของมาตรการเสริมสภาพคล่องหรือสินเชื่อและก็ค้ำประกันสินเชื่อนะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการพักชำระหนี้นะครับ ในส่วนของมาตรการเสริมสภาพคล่องและการพักชำระหนี้นั้น มาตรการนี้ทางสถาบันการเงินของรัฐเจ็ดแห่งก็ยังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งใน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ประสบภาวะวิกฤตโควิดรอบที่สองนะครับก็ ก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เรียนว่ามาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสริมสภาพคล่องสำหรับผู้ประกอบการนะครับอันที่หนึ่ง ก็ได้แก่ธนาคารออมสินธนาคาร เอส เอ็ม อี บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสยนะครับซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าเมื่อต้นเดือนธันวาคมนั้นเราก็ได้เพิ่มในเรื่องของวงเงินค้ำประกันสินเชื่อให้กับ ผู้ประกอบการนะครับที่กู้เงินผ่านธนาคารพาณิชย์ และหรือธนาคารของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐนั้นก็สามารถใช้โครงการค้ำประกันสินเชื่อของบสยได้นะครับซึ่งวงเงินทั้งหมดก็ อยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดหมื่นกว่าล้านนะครับอันนี้ก็ยังเป็นมาตรการที่เรายังดำเนินการอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการก็ยังมีวงเงิน ของซอฟท์โลนอยู่นะครับอันนี้เป็นซอฟท์โลนของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งกระทรวงการคลังกับ ก็จะได้มีการประสานงานแล้วก็หารือร่วมกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยในการที่จะผ่อนคลายกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้สามารถที่จะใช้ วงเงินของซอฟท์โลนนี้ได้นะครับ ในส่วนของการเสริมสภาพคล่องสำหรับพี่น้องประชาชนผมได้กล่าวไว้ตอนต้นแล้วนะครับว่าธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารธกส แล้วก็ทางทศนนะครับก็ได้รับอนุมัติขยายเวลาไปแล้วนะครับในส่วนของประชาชนก็มีสองธนาคารก็คือธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ วงเงินสินเชื่อก็มีตั้งแต่สินเชื่อฉุกเฉินนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อรายนะครับแล้วก็สินเชื่อที่ไม่ใช่ฉุกเฉินนั้นก็อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อรายนะครับอันนี้ก็เป็นสอง สองเรื่องที่ เสริมสภาพคล่องให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่เดือดร้อนนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือสำหรับผู้ประกอบการก็คือว่า โครงการของธนาคารออมสินโครงการที่เรียกว่ามีที่มีเงินนะครับมีที่มีเงินก็คือในส่วนของผู้ประกอบการที่อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของสภาพคล่องไม่มีสภาพคล่องเพียงพอในการที่จะจ่ายเงินเดือนพนักงานลูกจ้างอะไรต่างๆพวกนี้นั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็อาจจะมีที่ดินนะครับซึ่งที่ดินนั้นก็สามารถที่จะนำมาแลกเป็นเงินกับทางธนาคารออมสินได้อย่างไรก็ตามนั้น เรื่องนี้ทางธนาคารออมสินก็จะมีการประเมินอย่างรอบคอบนะครับในการที่จะ แลกที่ดินนั้นเป็นเงินเพื่อเสริมสภาพคล่องในระยะสั้น เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการธุรกิจนั้นสามารถที่จะรักษาการจ้างงานไว้และรักษาธุรกิจของตัวเองไว้ได้นะครับอันนี้ก็มีหลายโครงการนะครับทั้งของออมสินและก็ของธกสนะครับส่วนมาตรการ เรื่องที่สองของเรื่องมาตรการบรรเทาภาระหนี้หรือพักชำระหนี้นั้นแนวทางในการพักชำระหนี้นั้นก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่หนึ่งคือการพักชำระหนี้คำว่าพักชำระหนี้นั้นก็หมายถึงทั้งพักชำระเงินต้นแบบที่หนึ่งหรือพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ เรื่องส่วนที่สองนั้นก็เป็นการลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับส่วนที่สามก็คือยืดเวลาการพักชำระหนี้ออกไปนะครับส่วนที่สี่ก็คือในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ก็มีทั้งสี่ประเด็นในเรื่องของแนวทางการ ช่วยเหลือลูกหนี้นะครับอันนี้ก็ทั้งเจ็ดธนาคารเจ็ดสถาบันการเงินนั้นก็ได้ ยังดำเนินการต่ออย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับในเรื่องของพื้นที่ที่จะ ให้ความช่วยเหลือนั้น นอกจากในเรื่องของภาคธุรกิจท่องเที่ยวนะครับยังมีในเรื่องของพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็พื้นที่ห้าจังหวัดนั้นก็ได้มอบหมายให้ทางธนาคาร สถาบันการเงินของรัฐนะครับทั้งเจ็ดแห่งนั้นได้ลงไปดูเป็นพิเศษนะครับ อย่างไรก็ตามนั้นในข้อสรุปในเรื่องของมาตรการเสริมสภาพคล่องนั้นวงเงินที่เรามีอยู่ในขณะนี้เฉพาะของสถาบันการเงินของรัฐยังมีวงเงินเหลืออยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ ส่วนในเรื่องของซอฟท์โลนของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีวงเงินคงเหลืออยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเพราะฉะนั้นวงเงินสภาพคล่องถ้าเราสามารถที่จะให้บริการได้นั้นก็อยู่ที่ประมาณ หกแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการทั้งหลายรวมทั้งธุรกิจต่างๆได้รับทราบและก็ขอให้ติดต่อกับทางธนาคาร ของรัฐได้ทุกแห่งนะครับทุกเวลานะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ มาตรการในเรื่องของการลดภาระให้กับ พี่น้องประชาชนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการลด มาตรการในเรื่องลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกับในเรื่องของการยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งทั้งสองเรื่องนั้น ทางกระทรวงการคลังผมเองก็ได้หารือกับทางรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับว่า ก็เรื่องของโควิด สิบเก้า นั้นก็เป็นเรื่องที่ได้รับผลกระทบอย่างถ้วนหน้านะครับแล้วก็มีภาระค่าใช้จ่ายสำหรับในเรื่องของการชำระภาษีซึ่งก็ขาดตอนมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็เป็นที่สรุปว่าในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเราก็จะลดให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ชำระเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนในเรื่องของการยกเว้น ค่าธรรมเนียมการโอนนั้นก็จะลดให้เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรื่องนี้นั้นก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีได้ภายในสองอาทิตย์นะครับในสองสัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับก็ขออนุญาต เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนทราบนะครับ